สวัสดีค่ะชื่อพรอดีมารีซอนค่ะเป็นพนักงานบริษัทค่ะโดยอาชีพแล้วทำเกี่ยวกับหน้าคอมนะคะเป็นเทเลอร์ขายสินค้านะคะปัจจุบันก็ทำงานประมาณ7-8ชั่วโมงนะคะใช้มือคีย์คอมอย่างเงี้ยมีอาการหลักๆก,ก็คือจะปวดกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเกงปวดต้นคอแล้วก็ชาม,มาถึงปลายเท้าไอ้ไปลายมือค่ะจะมีอาการปวดเกงแล้วก็แบบบางทีปวดหนักๆเงี้ย ก็จะหยุดพักทํางานแป๊บหนึ่งแล้วจะมีมานวดตัวเองอะค่ะนวดตัวเองนวดได้สักพักหนึ่งก็คือรู้สึกว่าการดีขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ดีมากมายนะคะก็กลับมาทํางานต่อแต่ก็มีอาการปวดปวดเกร็งที่คอเนี่ยปวดหนักมากค่ะก็มีกังวลอยู่ว่าเอ้เราจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้อความดันสูงหรือว่าเป็นเนื้องอกในสมองหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจอะไปหาหมอค่ะไปให้หมอเช็คเช็คร่างกายคือเป็นออฟฟิศซินโดมค่ะหมอก็จัดยามาให้ เป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะคะกับยาแก้ปวดพอทานไปได้ชุดหนึ่งรู้สึกว่ามีอาการง่วงนอนไม่เหมาะกับการที่เราทํางานแบบนี้เลยค่ะเพราะต้องใช้เวลาอยู่หน้าคอมคือแลวเกี่ยวกับเงินด้วย7-8ชั่วโมงต่อวันก็เลยรู้สึกว่าไม่เหมาะกับยาตัวนี้ละก็เลยหันมาอลองทานอาหารเสริมผลิตภัณฑ์พรนิตินนะคะลองทานรู้สึกเออมันดีมันไม่มีผลเกี่ยวกับก,บการทํางานของเราเลยเอื้ออำนวยความสะดวกตรงนี้มากก็ทานไปได้สักประมาณอ ทิศนึงรู้สึกว่าอาการที่เราเป็นคืออาการชาดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็อาการตาผ้ามัวก็ดีขึ้นขณะเดียวกันที่ทานอาหารเสริมตัวนี้พรินิตินช่วงเวลาเบรกดิฉันก็ได้แบบมีการผ่อนคลายโดยการนวดหรือแบบโยคะเล็กๆก,กค็คือแบบนวดอะไรอย่างเงี้ยคือผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ควบคู่กับทานพอนิตินไปด้วยพอมาทานอาหารเสริมพอนิตินตัวนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะแล้วก็มีความสุขสบายในการทํางานดีขึ้นไม่ต้องภาวะผวงนะคะต้องขอบคุณอาหารเสริมพอนิตินตัวนี้มากจริงๆเลยที่ทําให้ชีวิตรู้สึกแบบไม่ต้องคิดหรือก,กังวลอะไรเลยในการทํางานซึ่งทําให้การทํางานทุกวันนี้ราบรื่นมากเลยค่ะไม่มีปัญหาตัวกับร่างกายเรื่องสุขภาพใดๆทั้งสิ้นเลยขอบคุณมากค่ะ